นายกแม็กนำขบวนแห่อัญเชิญพระพุทธรูป พระเทวรูปพระคลัง และขบวนแห่เทียนจำนำพรรษา ประจำปี 2565 เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2565 เวลา 8:29 น.ที่ผ่านมา นายณพล ชยานนท์ภักดี นายกเทศมนตรีเมืองตาก ประธานในพิธีขบวนอัญเชิญพระพุทธรูป พระเทวรูปพระคลัง และขบวนแห่เทียนจำนำพรรษา ประจำปี 2565 โดยมีนายประทุม มูลมา รองนายกเทศมนตรีเมืองตาก พึงอัญเชิญส่งเทวรูปพระคลัง ให้กับนายกเทศมนตรีเมืองตาก ด้วยการอุ้มเดินจนตลอดจรวิถีสิ้นวาระ เพื่อเป็นรัตนบูชาและเทวบูชา ด้วยความอุตสาหะพลีนี้ ขอความมั่นคง มั่งคั่ง มั่งมี ไร่นาฟ้าฝนจงบริบูรณ์ การค้าคมนาคมคล่องตัว ปราศจากภัยอันตรายภัยพิบัติ ร่มเย็นเป็นสุขเป็นนิจกาลเทอญ ในการนี้พระวินัยธรสามารถ ปุณณปุญโญ เลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอเมืองตาก เมตตาดำเนินงาน เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ในการจัดริ้วขบวนแห่อัญเชิญพระเทวรูปพระคลัง ซึ่งในขบวนแห่ประกอบไปด้วย คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองตาก คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองตาก หัวหน้าส่วนการงาน พนักงานเทศบาล พนักงานครู คณะนักเรียนสังกัดเทศบาล ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และชุมชนในเขตเทศบาลเมืองตากทั้ง 16 ชุมชน ร่วมขบวนแห่อัญเชิญพระพุทธรูป และเทวรูปพระคลัง ขบวนแห่เทียนและผ้าอาบน้ำฝน ทั้งนี้เพื่อฟื้นฟูอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นให้ชาวจังหวัดตาก และใกล้เคียง ประจักษ์สืบทอดภูมิปัญญา และสร้างความตระหนักให้เด็กเยาวชนและประชาชน เกิดความรักและหวงแหนในมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมประเพณีให้คงอยู่สืบต่อไป ขบวนประกอบด้วย ขบวนโยธวาทิต และขบวนฟ้อนชยสรี จากโรงเรียนเทศบาล 1 กิติขจร ขบวนอัญเชิญพระพุทธรูปพระคลัง ขบวนแห่เทียนผ้าอาบน้ำฝนทั้ง 16 ต้น 16 วัดในเขตเทศบาลเมืองตาก รวมทั้งขบวนชมรมบาสโลบเมืองตาก ฟ้อนรำตลอดเส้นทาง และขบวนดังกล่าว เคลื่อนไปตามเส้นทางต่างๆของการจัดกิจกรรม หลังจากนั้น ต้นเทียนจำนำพรรษาทั้ง 16 ต้น จะได้ถูกนำโดยถวาย โดยคณะผู้บริหารกองฝ่ายและชุมชนต่างๆ ทั้ง 16 ชุมชน นำไปน้อมถวายยังวัดต่างๆ เป็นลำดับต่อไป ทั้งนี้ นายกเทศมนตรีเมืองตาก ขออนุโมทนาสาธุบุญ ขอบพระคุณมายัง พระวินัยธร สามารถ ปุณณปุญโญ ในการเมตตาเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ พร้อมดำเนินงานขบวนแห่อัญเชิญ และคณะสาธุชนทุกๆ ท่าน มา ณ โอกาสนี้ ขอปัญญาใสสว่างอย่างเทียนแสง วิชชาแจ้งแจ่มจรัสประภาสี เจริญเนาก้าวหน้าสุทธาที ชื่นชีวีดีงามดำรงชัยด้วยเทอญ